ก็ตื่นแล้วครับท่านผู้ชมครับ หลังจากตื่นครับ ท่านผู้ชมครับ เพื่อนๆครับเราอยู่ที่ เส้นทางท่าแขก เส้นทางลูป เมืองท่าแขกครับ วันนี้แอดมินพาเพื่อนๆ มาชม บรรยากาศที่พักอีกที่หนึ่งครับซึ่งเปิดใหม่ก่อนจะถึง ถ้ำนางแอ่นและท่าฝรั่ง ประมาณนี้ครับ บรรยากาศวิว ภูเขา หินปูนโอ้สวยงามเลยทีเดียวท่านผู้ชม นี่ครับเราก็มาถึงแล้วนะครับนี่ครับเส้นทาง เข้าสู่ รีสอร์ทที่ติด เขา นี่ครับป้ายทางเข้าครับจะเป็นจะตีรถเลี้ยวเข้าครับ ก็จะเป็น Open View ครับ เป็นรีสอร์ทแบบ luxury ครับท่านผู้ชมครับ นี่เดี๋ยวแอดมินจะเลี้ยวรถเข้า พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศที่พักครับนี่ครับ Open View เป็นร้านอาหารแล้วก็มี เค ที วี ด้วยนะครับ แต่ว่า เปิดหรือเปล่า เห็นว่าทำใหม่เดี๋ยว วันนี้แอดมินจะพา มาชม บรรยากาศที่พัก ที่ Open View นู่นครับโอ้ยงามหลายพี่น้อง คักขนาดพุนะติดภูเขาพุนะมี โอ้ติดมีมีมีริมน้ำที่เราเขาจะเรียกแคมน้ำอะไรประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับ แอดมินก็ขับรถเข้ามาแล้วนะครับถึงแล้วที่พัก Open View ก็จะประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวแอดมินจะเลี้ยวรถ จอดก่อน นี่ครับเพื่อนๆครับ บรรยากาศภูเขาครับ เรามองจากโรงแรมรีสอร์ทที่พักที่ Open View ครับนี่ครับบรรยากาศครับก็จะเห็นภูเขา รถวิ่งผ่านไปผ่านมาครับตรงหน้าทางเข้าก็จะเป็นขวาสะพานแล้วก็ตัดมาตรงนี้ครับบรรยากาศครับแอดมินอยู่ที่พัก ที่ เมืองท่าแขกครับ Open View Resort ครับนี่ตรงนี้ก็เป็น ห้อง เค ที วี ด้วยนะครับนี่ครับบรรยากาศนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเรามา เช็คอินเข้าที่พักกันครับเดี๋ยว นี่ครับก็จะเป็น น้อง โดยสบายดี อันน้องซื้อต้าเนาะเอาพาไอ้เบิ้งห้องวะ โดยโอเคครับมามามา โดย นี่ครับ เดี๋ยวเราเดินตามน้องเข้าไปครับ นี่ครับเดี๋ยว เรามาดูภายในห้องครับ อือหือ นี่ครับ นี่จะเป็นห้องแบบ luxury มากเลยครับห้อง ดีครับนี่ก็เป็น ตู้ใส่เสื้อผ้าแขวนเสื้อผ้าอะไรประมาณนี้ครับนี่ครับห้องน้ำครับท่านผู้ชมครับ อือหือ ข้างนอกก็จะเห็นวิวแบบนิดนึงครับ เปิดหน้าต่างแบบระบายอากาศครับ โซนทางนี้จะแบ่งแยกเป็นสองห้องนะครับห้องน้ำก็จะเป็นห้องอาบน้ำดูครับมีน้ำอุ่นมีแบบ ฝักบัวแบบอือหือเป็นแบบ luxury แบบ ดีเลยครับที่ไทยส่วนมากถ้าเป็นโรงแรมห้าดาวก็จะประมาณนี้ครับฝักบัวอะไรแบบดูหรูหราเลยทีเดียวครับเป็นห้องที่แบบ ห้องน้ำแยกในตัวครับนี่ครับ ถัดมาก็จะเป็นอ่าง ล้างหน้านะครับส่องกระจกให้ด้วยครับนี่กระจก แบบมิน อ่างล้างหน้านี่ก็ดูสวยดูครับดูแบบมีความแบบ luxury นะสีทองเป็นรูปไข่อะไรประมาณนี้เตียงผ้าเช็ดตัว เตียงนุ่มนะครับนี่ คืนนี้แอดมินจะนอนตรงนี้นะครับบรรยากาศครับภายในห้อง แอร์เย็นฉ่ำมีนงมีน้ำอะไรให้เรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราพามาดูบรรยากาศรอบๆนอกกันครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ บรรยากาศ ขับ เค ที วี ครับที่ Open View Resort Luxury ครับ มีแบบ ไฟ แอล อี ดี ตอน กลางคืนนี่แบบ นี่ครับโอ้โห ตืดตืดตืดเสียงสีเสียง บอกบอกไว้เลยจัดเต็ม ก็เป็นอีกห้องหนึ่งครับห้องใหญ่ เลยทีเดียวครับนี่ครับ เค ที วี ที่ ท่าแขกหรือว่า อยู่ในตัวรีสอร์ทของ Open View ครับก่อนจะไปถ้ำนางแอ่นหรือท่าฝรั่งครับมันจะมีรีสอร์ทที่แอดมินรีวิวให้นะครับนี่ครับบรรยากาศครับ ดูแบบ หรูหรา luxury มากเลยครับ
นี่ครับเพื่อนๆครับถัดมาก็จะเป็น โซนโต๊ะสนุกครับที่อยู่ห้องอาหารครับ ก็ถ้าใครมาก็กิจเป็นกิจกรรมยามว่าง ที่เพื่อนๆมาเล่นได้นะครับนี่ครับท่านผู้ชมครับ
ครับท่านผู้ชมครับบรรยากาศ ช่วงค่ำๆครับ ก่อนหกโมงประมาณห้าโมงกว่าครับนี่ครับเป็นห้องพักแต่ละ ห้องครับเดี๋ยวแอดมินพามาชมบรรยากาศ แบบว่าริม ริมฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงนู้นครับเป็น ด้านหลังก็จะเป็นทุ่งนานะครับ นี่ครับที่พักนี่ครับ บรรยากาศครับ อือหือ วิวมองไปทางไหนก็เห็นแบบภูเขานะครับนี่ นี่ครับภูเขาเป็นทุ่งนา อะไรประมาณนี้ครับ นี่ครับวิวบรรยากาศวิวบรรยากาศแบบ ช่วงนี้ก็ยังร้อนหน่อยนะแต่ถ้ามาแบบช่วงปลายฝนต้นหนาวหรือว่า ช่วงเขียวๆหรือฝนเนี่ย แอดมินบอกเลยว่าบรรยากาศแบบดีครับนี่ครับ วิวแบบ นี้ครับทุ่งนาแล้วมีภูเขาเอ้ย คักขนาดพี่น้อง บรรยากาศครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ บรรยากาศด้านหน้าของเราครับ ก็ เป็นแบบ เป็นศาลากลางน้ำที่แบบ ช่วงเย็นๆมานั่งจิบเบยจิบ เบียร์หรือว่าชิลๆมองวิวภูเขาด้านหน้าครับ นี่ครับก็จะเป็นแบบ สะพานหรือว่าขวากลางน้ำครับ ข้างหน้าของเราก็จะเป็นที่พักประมาณนี้ครับวิวแบบ ช่วงค่ำๆท่านผู้ชมครับผมบอกไว้เลยบรรยากาศดี feel เพื่อนๆต้องมาครับมานั่งเนี่ยจอยกันมาเป็นกลุ่มมาครับเป็นคณะอะไรก็ว่ากันไปครับ บรรยากาศครับท่านผู้ชมครับ ก็ตื่นแล้วครับท่านผู้ชมครับ หลังจากตื่นครับ เตียงนุ่มนอนดีครับท่านผู้ชม
อันนี้ก็จะเป็นแปรงนะครับ แปรงที่ทางที่พักแถมให้ครับ นี่ครับ ก็เป็น ปุ่มเปิดปิดน้ำครับแอดมินก็ไม่รู้ว่าปุ่มไหนเป็นปุ่มไหนครับ ก็ลองเปิดดูครับ ก็ลองดูครับ อันไหนฝักบัว อันไหนน้ำ นี่ครับ ขอลองไปเรื่อยครับ น่าจะเป็นอันที่สามครับ ตรงเป็นฝักบัว ครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ อือหือ นี่ก็เป็นแบบ ครีมแชมพูอาบน้ำครับ แล้วก็เป็นแบบยาสระผมอะไรประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับ ครับเพื่อนๆครับ หลังจากเรา ตื่นเช้าอาบน้ำเสร็จครับ เราก็ออกมาตรงบริเวณโซน ครัวห้องอาหารนะครับ นี่ครับออกมาชมวิวด้านนอกครับนี่ครับ ก็เป็น บรรยากาศริมธารน้ำครับ เดี๋ยวแอดมินจะนั่ง กินข้าวเช้าตรง ริมนี้นะครับท่านผู้ชมครับนู่นมองไปไหนก็มีแต่ภูเขานะครับนี่ท่านผู้ชมครับ
อือหือครับท่านผู้ชมครับ ก็เป็น อาหารเช้าที่พัก Open View ครับนี่ เป็นข้าวต้มหมูกรอบครับ นี่ก็เป็นเครื่องเคียงครับ น้ำปลา แล้วก็น้ำตาลพริกครับ กินกับบรรยากาศวิวภูเขาครับท่านผู้ชมครับ อือหือ หมูกรอบ กรอบดีครับ
ก็เป็นบรรยากาศในการรับประทานอาหารเช้าของเราครับเพื่อนๆครับ
บรรยากาศเช้าๆครับ ไม่เช้าครับสายแล้วครับ ปิ่นก็เพิ่งตื่นครับ ก็กำลัง จะเดินทางกลับ ครับท่านผู้ชมครับ ก็เดี๋ยวเราไว้ เจอกันใหม่ใน คลิปต่อไปก็สำหรับวันนี้ก็สบายดีสวัสดีครับ
สำหรับเพื่อนๆที่อยากมาพักครับเดี๋ยวแอดมินแปะเพจไว้ให้เพื่อนๆได้ ไปติดต่อสอบถามได้เลยครับท่านผู้ชมครับ